ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่เต็นท์พ่อบุตรรถบ้านนะเพื่อนอยู่ที่เส้นเลี่ยงเมืองตรงมาทางนี้ก็คือหาไม่ยากคือเส้นเลี่ยงเมืองออกมาทางฮาร์เลย์เลี้ยวซ้ายแล้วก็หรือว่าเส้นเลี่ยงเมืองลงสะพานมาทางที่จะไปพุทธมณฑลอีสาน เนาะพี่เนาะอยู่ซ้ายมือเส้นกาฬสินธุ์เนาะที่จะเลี้ยวไปทางกาฬสินธุ์แต่เราข้ามสะพานมาอยู่ใกล้ๆซ้ายมือเลยนะเพื่อนก็พามาดูคันนี้เลย Toyota Crown แต่ว่าเอาโลโก้ของ Ford มาใส่นะแต่ว่ามันเป็น Crown คันนี้ใครได้ไปก็คืออ่าภาษีขาดเกินแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำได้แล้วก็มีเครื่องเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยอันนี้เครื่องเป็นหกสูบด้วยมั้งที่เราเห็นเนาะแรงๆเลยอันนี้ Toyota Crown เปิดอยู่ที่
สี่หมื่นเก้าค่ะ
สี่หมื่นเก้าพัน ได้แบบลุกแรดแบบลุกแบบมาเฟียมาเฟียโบราณนะนี่ปีหนึ่งเก้าเลยคันนี้นะนี่คันนี้ ก็ดูเบื้องต้นให้แล้วกันนะได้ล้อแม็ก เปิดได้เนาะ ล็อกไหมนี่
ค่ะเปิดได้ค่ะ
โอ้โหที่เปิดแบบคลาสสิกมากดูดิเป็นแบบนี้นะ ได้เบาะแต่งด้วยเกียร์ธรรมดาห้าสปีดนี่ประมาณนี้ประมาณนี้เบื้องต้นแล้วก็ด้านใน ด้านในรถครอบครัว อย่างนี้เท่าไหร่ครับพี่รุ่นนี้
หกหมื่นเก้าค่ะ
หกหมื่นเก้าพัน เชฟโรเลตนี่ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเข้าไปมาได้ใครสนใจก็ทักมาได้นะแล้วก็คันนี้มีเจ้าของแล้วเป็นนิสสันนาวาร่า มีเจ้าของติดจองไปแล้วเรียบร้อย แล้วก็คันไหนก็ต่อ
ต่อไป
สตาร์ด้าสตาร์ด้ารถปีอะไรครับพี่ ได้แบบนี้เลยนะเพื่อนๆไป ได้ล้อแม็กแล้วก็ได้ผิวแบบนี้เลยนะเนื้อผิวแล้วก็มีพื้นลูกบะถอดออกนะสตาร์ด้าแล้วก็มีเบนซ์ด้วยนะเบนซ์ลงจำปามีนู่นนี่นั่นเยอะเลยเดี๋ยวเราค่อยดูไปเรื่อยๆนะก็เป็นรถเข้าใหม่นะใครมองหารถใช้หน้าหนาวมาที่นี่เลย อ่ารถปีอะไรครับพี่ หน้าใหม่แล้วนะหน้าแบบนี้เลยนะแต่เอาราคาเลยก็ได้พี่
ห้าหมื่นเก้าค่ะ
ราคาเปิดอยู่ที่ห้าหมื่นเก้าพันที่นี่ลดได้เท่าไหร่พี่ถ้าเขามาต่อรองอ่ะ
ต่อรองหน้างานได้เลย
หน้าบ้านได้เลยห้าพันเนี่ยมีแน่นอน เยอะไหมลดได้เยอะไหม ประมาณนี้ ไถไถให้ห้าพันบอกว่าแทบกำไรแทบไม่เหลือแล้วคันไหนคันไหนต่อดี
สตาร์ด้า
อ่ะไปสตาร์ด้าต่อสีม่วงม่วงแต่เป็นสี่ประตู นี่ สีต้องเก็บนิดนึงนะถ้าใครแบบว่าชอบสมบูรณ์แบบ perfect แต่ถ้าใครแบบใช้งานแบบดิบๆอย่างนี้เลยก็ไปทรงนี้ได้เลยนี่เท่าไหร่ครับพี่คันนี้
ห้าหมื่นเก้าค่ะ
ห้าหมื่นเก้าเหมือนกันแบบนี้เลย คันไหนต่อดี ข้างในอ่ะ อ่าเป็นแคมรี่ แคมรี่เก็บสีหน่อยสวยเลยยุคปีเก้าสิบกว่าคันนี้เท่าไหร่ครับพี่
สามหมื่นเก้าค่ะ
สามหมื่นเก้าได้แคมรี่เครื่องสองพันละเรียบร้อยแล้วก็หน้าหนู
มังกรทอง
มังกรทอง
ออโต้
ออโต้ด้วย
ขายตามสภาพ
ตามสภาพเท่าไหร่ครับพี่
หกหมื่นเก้ ก้าค่ะ
หกหมื่นเก้า ออโต้แท้โรงงานเลยเหรอ
ค่ะ
อืม ไม่ธรรมดา
หายาก
หายากนะ หายากนุกยุคสมัยนั้นใครขับกระบะออโต้นะ แล้วก็ด้านนู้นน่ะ
L สองร้อยสี่ประตู
L สองร้อยสี่ประตู
ห้าหมื่นเก้า
ห้า ห้าหมื่นเก้านะ นี่ แล้วก็อันนี้
อันนี้ไซโคน
ไซโคน
ห้าหมื่นเก้า
ห้าหมื่นเก้าเหมือนกัน แล้วก็เชฟปะ
ออปต้าอ่าออปต้าสีดำ
อ่ะเชฟโรเลตออปต้าสีดำ เท่าไหร่พี่
เก้า
สี่หมื่นเก้า แล้วก็รถตู้
รถตู้ห้าหมื่นเก้า
ทำร้านกาแฟ ห้าหมื่นเก้า แล้วก็คันนี้ ออป
ออปต้า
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 เชฟโรเลต
ค่ะห้าหมื่นเก้า
ห้าหมื่นเก้าเหมือนกัน ก็ราคาแบบว่ามอเตอร์ไซค์อ่ะ นี่ ก็คือกันแดดกันฝนได้นะ แล้วก็ซื้อแบบนี้ก็ต้องมีความรู้ช่างนิดนึง ปลุกความเป็นช่างในตัวคุณนะ แบบนี้ มีนิดนึง ส่วนไอเนี่ย เฟมิเรีย
สามหมื่นเก้า
สามหมื่นเก้านะ เอาไปแต่งเป็นกระบะคอกไม้นะ นี่รอเลย เฮ้ย คันนี้มีซันนี่ รุ่นแรกๆเลย นิสสันซันนี่
สองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้า แบบนี้เลย สีเสือโอเคอยู่นะ เพื่อนๆ ทำมันเล่นไป ฟิล์มเฟิร์มใหม่เลยอะ ตูดูดิ แก๊ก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 เลย มีซีดีให้ด้วยนะ เฮ้ย ไม่ธรรมดา ส่วนคันนี้อะไรนี่
แอคคอร์ดติดแก๊ส
Accord ติดแก๊สแล้วเรียบร้อย ราคาเปิดอยู่ที่
สี่หมื่นเก้าค่ะ
สี่หมื่นเก้า ไปทรงนี้เลย เป็นแก๊สเนาะ มีเล่มพร้อมโอนทุกคันเนาะ
ใช่
สี่หมื่นเก้า ไม่ต้องห่วงเลย เบนซ์ลงจำปา
หกหมื่นเก้า
ฮะ เบนซ์หกหมื่นเก้า
เก้า
ได้ขับเบนซ์แล้ว โอ้โห ยุคนั้นออกห้างนี่เป็นล้านเลยนะ นี่ พวงมาลัยน่าจะ power แล้วเนาะ โครงสร้างสีโอเคเลยนะเพื่อนๆ เบาะเบอะ เท่าไหร่นะพี่
หกหมื่นเก้า
หกหมื่นเก้า ราคายังไม่ได้ต่อรองอ่ะ เพื่อนๆไปทรงนี้ได้เลย หน้าสวยเลย นี่สีฟ้าเหมาะกับพวกทหารอากาศนะ ประมาณนี้ หกหมื่นเก้า แล้วก็ เอ่อ คันนี้
สี่หมื่นเก้าติดแก๊ส
สี่หมื่นเก้า ติดแก๊สเรียบร้อย ลงเล่มเรียบร้อย
ค่ะ
อ่า คันนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ใช้ได้ยาวๆ ฟิล์มภาษีไม่ขาด แล้วก็ฟิล์มใหม่ ดูภายในให้ เป็นเกียร์ออโต้ด้วย สี่หมื่นเก้า พวงมาลัย power เบาะเบอะ ผ้าหลังโครงหลังคาประมาณนี้เลย ไม่ได้ ไม่ได้แย่เลย สมราคามาก กระบะด้านนู้นนะพี่
ได้ค่ะไมตี้
ไมตี้ไปทรงนี้เลย
ใช่ขาดเกินสามหมื่นเก้า
คันนี้ สามหมื่นเก้า ถ้าให้ปั้นหน่อย เดี๋ยวคุยกัน เก็บสีเก็บนู่นนี่นั่นไม่น่าแพงเท่าไหร่ สามหมื่นเก้า อันนี้ก็
สี่หมื่นเจ็ด
สี่หมื่นเจ็ด นี่ ก็
ภาษีขาด
สวยอยู่ ภาษีขาดเกินเหมือนกันนะ ไม่เป็นไร แล้วก็เดี๋ยวมี เค บีป่ะ
มีใช่ค่ะ
เค บี นะเพื่อนๆ เค บี รถเข้ามาใหม่เยอะมากนะ เขาหารถเก่งนะที่นี่ สีสีเดิมเลยอ่ะ สีแห้งๆ บางๆ อย่างนี้เลยนะ อ่า เค บี รถปีอะไรพี่คร่าวๆ ไม่แน่ใจปี
ไม่แน่ใจ
อ่า ราคาเลย
สามหมื่นเก้า
สามหมื่นเก้า ไปทรงนี้เลยนะ ได้แบบนี้เลยนะ เค บี หายากนะ รถในตำนานนะ ส่วนนิสสันไม่ขาย
อันนี้ไม่ขายอันนี้กำลังเก็บของ
แล้วก็ โฟร์วิว คันนี้ยังอยู่
ค่ะ
รอเนื้อคู่อยู่นะ ใครหา โฟร์วิว นิสสัน ได้ล้อใหม่ๆ ล้อยางแบบนี้เลย ลุยๆ อ่า เปิดเท่าไหร่ครับพี่คันนี้
แสนกับเก้าพันค่ะ
หนึ่งแสนเก้าพันบาท นี่ ถ้าคุยดีก็ได้นะ นี่เป็นพวกบะด้วยนะเพื่อน ประตูกึบกับเลย แล้วก็กระจกไฟฟ้าด้วย พวงมาลัย power เกียร์ธรรมดา ห้า speed นะ เลขไมล์ต้องมาดูเองนะเพื่อนๆ เลขไมล์มันไม่ค่อยขึ้นอ่ะ แล้วก็รถมันเยอะจำไม่ได้ วอลโว่ สีแบบนี้เลยเท่าไหร่ครับพี่
สามหมื่นเก้า
สามหมื่นเก้าได้แก๊สปะ
แกค่ะ
อ่ะ แก๊สด้วย เปิดที่ สามหมื่นเก้าพัน ไปทรงนี้เลย เก้าสี่ศูนย์ นี่ ทุกชีวิตปลอดภัยใน วอลโว่ เก้าสี่ศูนย์ รถตู้อะ
รถตู้สีขาวหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน
หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน
นิสสันเออร์แวน
นิสสันเออร์แวน ได้ยางใหม่แต่ว่าล้อเป็นล้อกระทะอยู่ สีเคลียร์แล้วเนาะ
ค่ะ
สีเคลียร์แล้วเรียบร้อย ก็สำหรับใช้ได้เลยนะ รับส่งนักเรียนเบื้องต้นมีเบาะปะ โอเค เบาะมาเลย หรือจะเอาเป็นแบบว่าซื้อถวายวัดก็ได้นะ
ค่ะ
น่ะ รถตู้รับส่งพระอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะเพื่อนทำสีหมดแล้วเรียบร้อย ได้พวงมาลัย power แล้วก็เกียร์ธรรมดาด้วย เท่าไหร่เนี่ย ห้า speed นะ ซีดีมีฟัง แอร์ได้ไหมพี่ แอร์เย็นไหม
แอร์เย็นค่ะ
แอร์เย็นเรียบร้อยนะ ก็ราคานี้โยนเล่มใช่ไหมพี่ โยนโอนเองเนาะ
ถ้า เอ่อถ้าจะโอนให้
อ่ะฮะ
คุยกันได้
อ่ะ ก็มีคิด
ทุกอย่างคุยกันได้ทุกคันคุยได้
คุยได้ อย่าต่อเยอะเดี๋ยว <laughs> โอนให้ นี่ภายในใช้ได้เลย เบาะแบบ โอเคเลยอ่ะ แอร์อยู่บนหัวละเรียบร้อย เฮ้ย มันก็ไม่ขี้เหร่นะ รถปีเท่าไหร่อะพี่ สี สีได้เลย สีผ่านเลย สีขาวจั๊วเลย ใส่ล้อแม็กหน่อยแจ่มเลย โอ้ ทะเบียนขอนแก่นแล้วด้วย ป้ายฟ้าด้วย นี่เรารอ
สี่ศูนย์ห้า
อืม ศูนย์ห้า ถือว่าผ่านเลย แล้วก็ใครมองหารถตู้คันนี้ สีแปลกๆหน่อย
ห้าหมื่นเก้า
เท่าไหร่นะ
ห้าหมื่นเก้า
ห้าหมื่นเก้า ไปทรงนี้เลย นี่ ห้าหมื่นเก้า ไปทรงนี้เลย เป็นรถ อ่า ทำแคมปิ้งแวนก็ได้ นู่นนี่นั่นก็ได้นะ เป็นรถนักเรียนเก่า แล้วก็คันนี้อะไรนี่
อินโนวาดีเซล
อ่ะเดี๋ยวเราต่อด้านแถวหน้านะเอาแถวนี้ไว้ก่อนเนาะประมาณนี้เบื้องต้นเนาะ ก็มีรถปั้นด้วยนะพี่สองคันเนาะกำลังปั้นอยู่
ล้าง
อย่าไปอย่าไปเออเพิ่งล้างเพิ่งเข้ามาใหม่เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ล้าง
อ่าเบอร์โทรครับพี่เผื่อใครสนใจ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
หกเก้าเก้า
หกเก้าเก้า
ห้าหนึ่งศูนย์หก
ห้าหนึ่งศูนย์หกก็ติดต่อชื่อ ก็คือพ่อบุตรได้เลยเนาะพ่อบุตรรถบ้านเลยก็หรือพี่ได้เลยเนาะ แอด ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์นี้ก็ได้ ใช่ไหม ไอ ดี สามารถเพิ่มเพื่อนได้เลยเนาะโอเค แล้วก็ เข้ามาคุยก่อนได้นะราคาตั้งไว้เป็นเพียงตัวเลขแล้วก็เดี๋ยวเสริมให้อย่างหนึ่งเขา มีมีซาเล้งขายด้วยแล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์สาขาสองอยู่ไหนนี่ที่บอมไปดูแล
ค่ะ อ๋อ อยู่เอ่อ
อยู่
แถวบ้านโนนทันค่ะ
บ้านโนนทันก็จะมีรถมือสองเป็นมอเตอร์ไซค์หมดเลยเนาะแล้วก็ซาเล้งต่อต่อนี่คือแจกคนพิการใช่ไหมที่
เอ่อแจก
เราบอก
แจกด้วยค่ะ
อ่า แจกยังไงพี่ทุกเดือนหรือว่าไง
แล้วแต่เราเจอเคสค่ะ
อ่าถ้าเจอเคสปุ๊บเราก็ต่อให้ด้วยให้โมไซค์ด้วยแล้วก็ให้อ่าซาเล้งแบบนี้ให้ ช่วยเหลือด้วยนะก็คือแบ่งเบา กำไรส่วนหนึ่งอ่ะก็คือคืนให้สังคมประมาณนี้พี่เขาบอกอืมก็โอเคก็มาช่วยอุดหนุนกันนะเพื่อนๆนี่ประมาณนี้โอเคคลิปนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ